ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับทำเรือนไมล์ Jamez นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเรือนไมล์เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส หัวเถิกสตาร์ทเท้านะครับ ตัวนี้ส่งมาจากคุณกำพลนะครับ แสงอ่อนนะครับ จากจังหวัดปทุมธานีนะครับ ส่งมารีวิวนะครับ พื้นเรือนไมล์ใหม่นะครับ ซึ่ง พี่ลูกค้าได้เปลี่ยนมาจากที่อื่นแล้วนะครับ แต่เกิดอาการ เอ่อ เป็นรอยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนให้พี่ลูกค้านะครับ โดยการรีวิวใหม่หมดเลยนะครับ จอพี่ลูกค้าได้เปลี่ยนเป็นจอเดิมโรงงานนะครับ แต่อันนี้เป็นชุดซ่อมจอท้องตลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูก่อนและหลังนะครับ ส่วนไฟพื้นน้ำมันนะครับ พี่ลูกค้าให้เปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ไฟเกียร์หนึ่งถึงสี่นะครับ เปลี่ยนเป็นฟ้าบลูไอซ์นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวสีเขียวนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะทำการเทสก่อนเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสร็จเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ มันจะจางนะครับ มองไม่ชัดเจนนะครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่นะครับ อันนี้แจ้งอีกรอบนึงนะครับ พี่ลูกค้าสั่งเปลี่ยนพื้นนะครับ ใหม่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทางร้านนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมจอเดิมแท้โรงงานนะครับ เปลี่ยนใส่แทนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดซ่อมจอท้องตลาดนะครับ แล้วก็แจ้งเปลี่ยนไฟพื้นระดับน้ำมันสีขาว ไฟเกียร์หนึ่งถึงสี่สีฟ้า แล้วก็ไฟเลี้ยวสีเขียวนะครับ ขอบพระคุณครับ